สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้ รักษาตัวอยู่เถียงนาคือเก่าล่ะครับ กับวิธีการเลี้ยงงัวไปนำครับผม เฮ็ดกับข้าวกินด้วยตัวเองล่ะครับ คุณพ่อเพิ่นก็ติบข้าวมาส่งแล้ว แนวอยู่แนวกินมาให้แล้วครับ แล้วผมก็สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินข้าวเช้าก่อนครับ นี่ครับ ครัว เพราะว่าเถียงนาสิรื้อเฮ็ดใหม่แล้วครับ แต่ช่วงนี้ก็พอได้นอนได้เซาอยู่ นี่แต่รื้อได้แล้วครับ เพราะว่าผมก็ยังติดโควิดอยู่ เฮาจะได้มื้อวันที่ 4 ครับผม กักรักษาตัววันที่ 3 ที่ 4 แล้ว นี่ครับ ผมก็ย่างลงท่งไปปลูกบักหุ่งไว้ก็ได้บักหุ่งมาตำแล้วครับผม บ่ได้บักม่วงดอกครับ ปลูกบักหุ่งเลย แต่ว่าอันนี้เนื้องัวครับผม เนื้อติดซี่โครงครับผม ติดมันนะพร้อม นี่ ผมคั่นเรียบร้อยครับผม เฮ็ดส้มต่อน เฮาจะกินแบบดิบแบบส้มเลยก็ได้ครับ นี่ แต่มื้อนี้ผมสิเมนูทอดครับผม เดี๋ยวยามแลงๆ ยังจวด แต่บ่กล้ากินหรอกครับช่วงนี้ เพราะว่ากินยาอยู่ แต่กินยาก็พอแฮงแล้วครับ มันจะเกี่ยวกับตับกับไตแล้ว กินยาหลายแต่ละมื้อแต่ละคาบแล้วครับ เปลี่ยนเลยเด้อครับ คั่นแต่มื้อวาน ได้การแล้ว อากาศมันร้อนแหน่หน่อย ใส่ข้าวหลายๆ หน่อยครับ นี่ครับ มื้อวานผมก็ลงหนองสาครับผม ตึกแหได้ปลามาอยู่ ปลานิลกับงมหอยมาพร้อมครับ ได้หอยมานำ มาเฮ็ดไว้แต่เตรียมเมนูครับ ต่อๆ ไปแหละครับ อ่อมหอยแหน่ ต้มหอยกินกับตำบักหุ่งแหน่ อะไรจั่งซี้แหละครับ เอางมมาไว้ แต่ว่าให้มันคายเครื่องคายขี้ออกก่อนครับ นี่ครับ เครื่องครัวผมก็เลย มีกระชายพร้อมเด้ เตรียมไว้ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกินอยู่ครับ เดี๋ยวสั่งหอมหัวแดง เตรียมครัวไว้ครับผม นี่แหละ ครัว เตรียมทงน้ำทา เถียงนาก็ยังบ่ได้ม้างแล้วครับ ไว้จะเป็นที่พักเซาพักนอน บ่าวมาดเพิ่นเข้าเมียแล้ว อ้ายใหม่ครับผม เพิ่นไปนอนโรงพยาบาลครับ เถียงนาว่าสิม้างเฮ็ดใหม่ก็บ่ได้ม้างง่ายหรอกครับ เฮาจะสั่ง เพิ่งสั่งเสามาครับ ช่วงนี้ผมก็ติดโควิดอยู่ ก็รอไปก่อน เพื่อสิได้เฮ็ดแหละครับ เพื่อสิปลอดเชื้อ ว่าสิรอด ซีซั่นนี้บ่รอดครับผม ติดก็ว่าละ ทอดครับทอด สวัสดีครับ ตำบักหุ่งกับส้มต่อนเท่านั้นแหละครับ เมนูมื้อนี้ เอาแบบเผ็ดสะใจ ยังเป็นขี้มูกอยู่ครับ ยังตันดังอยู่ ก็หายใจสบายครับ แต่มื้อสองมื้อแรกนี่มันหนักครับผม วิงเวียนพร้อมเนาะ วินคือสิวูบนี่ โอ้ บ่แม่นตั๊วนี่ เทิงท้องเสียพร้อมครับ ยังสั่นไปเบิดอะเด้อ สวยล่ะ ยังได้กินข้าวเช้าอยู่ครับ ฮ้างแต่ละแก๊สก็เลย พอได้เฮ็ดกับข้าวได้อยู่ครับ อันนี้ก็ดีก็ดังฟืนดังไฟล่ะวะ เฮ็ด ดังเตา ทอดส้มต่อนครับผม เมนูหอยเดี๋ยวมื้อใหม่ครับ มื้อนี้กินเนื้อก่อน ดุกดิกโวยวายอะไรเนี่ย ดุกดิก โวยวายให้ไก่เหรอ หม้อผมคือบ่เที่ยงแต่ว่า โอ้ แบบมีติดมันหน่อยครับ ยังแซ่บ ทอดกรอบๆ หอมๆ โอ้ โอ้ ติดเอ็นติดมันเหรอครับ จั่งแซ่บ แต่ว่าเฮ็ดส้มต่อนแบบใส่ข้าวเหนียวหลายๆ บ่แนะนำให้ทอดครับผม ไปย่างดีกว่า ปิ้งเอาดีกว่าครับผม เห็นบ่ เห็นมันติดกระทะครับข้าวเหนียว <laughs> ยังเขาจะมันสุกนิดๆครับผม กำลังเหลืองๆแล้วครับ ทอดส้มต่อนกับตำบักหุ่งน้อย โอ้ เหลืองกันเด้อครับ มาที่นี่ เหลืองข้าวพร้อม ข้าวก็เหลือง ทั้งครัว ครัวผมก็มีฮอดบ่อนเสริมสวยเด้อครับ บ่อนนี่ มีบ่อนทาแป้ง อยู่ในครัวอันเดียวกันครับผม ตำบักหุ่งน้อยครับผม อยู่นาก็ว่าละวันแดดฮ้อนคือกันครับผม หน้าฮ้อน ยามมื้อแลงไคอยู่ เป็นตาอยู่อยู่ครับ โอ้ ไหม้แล้ว ไหม้แล้ว ไหม้ข้าวแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว นี่ครับ พริกผมก็เลย บ่เผ็ดกินบ่ได้ครับผม เป็นไงครับ ตำบักหุ่งบ้านๆ แซ่บอยู่เด้อ เรียบร้อยครับ ผักบ่มีปานใด เป็นหยัง เอาแบบนี้สิแหละ ข้าวคุณพ่อยัดมาให้เต็มติ๊บเลยครับ บ่าวมาดก็นอนนำกันเมื่อคืนนี่ละ เพิ่นเขาเมียอาบน้ำอาบท่าก่อนว่าซั่น ส้มต่อนยังบ่อึดครับผม ตำบักหุ่งแซ่บเหรอ นี่ครับ ข้าวที่ผมเฮ็ดส้มต่อนทอดกรอบ ห่อใส่ข้าวไปหาเลี้ยงงัวครับ ได้การเลย กลมกล่อมดีว่ะ คั้นได้แซ่บมากเลยครับผม ได้การ เป็นกลืนยากๆ หน่อยครับ กระเทียมกับครับผม กับตำบักหุ่ง โอ้ คุณพ่อเขายังเห็นหลายครับแก คุณพ่อเขาก็ส่ง อาการตอนนี้มื้อวันที่ 4 แล้วครับ ว่าแม่น 5 แล้ว กะปกติดีแล้วครับ บ่เมื่อยบ่หยังแล้ว กะบ่วินปานใดครับ แต่ยาดีเนาะ เนาะ ติดมันครับผม เยี่ยมครับ ยัดมาให้แน่นติ๊กเลยครับผม ผมนอนอยู่แต่แค่นี้นะครับ ปูสาดนอน พอแล้ว กับผ้าห่มผืนหนึ่ง กับหมอนผืนหนึ่งครับผม โอ้ ดูครับ ตอนมันเป็นตาแซ่บครับ เดี๋ยวบ่าวมาดกลับมาครับผม เพิ่นสิบ่มานอนนำผมอีกบ่ เมื่อคืนเพิ่นก็นอน นอนนำกันหลายมื้อแล้วครับ บ่าวมาด อยู่ครับ ครับเหนียว ชิมตอนนี้ก็เป็นตาแซ่บอะ ได้กินบ่เนาะ กินผู้เดียวได้ส่ำนี้แหละครับ อิ่มแล้ว อยู่แล้ว บ่ได้เข้าบ้าน 3-4 มื้อ 5 มื้อแล้ว แต่กักตัว เผลอๆ ต้มหอยขมมากินกับตำหุ่งอีกครับ คาบต่อไป ตำหุ่งได้ต่ออีกคาบได้อยู่ครับ แต่งัวยังพักครับผม แดดคักผม คักอีหลีมื้อนี้ คุณน่ะ เกิน แดดคักอีหลี โอ้โห เฮ็ดจั่งใดผม ไอ้อยู่บนลมอยู่ครับ คันบ่ลมนี่ โอ้ย นี่ล่ะ เถียงนาเลย กินข้าวแล้วกับกินยาพักผ่อนแหละครับ ยา มีส่ำนี้แหละครับ อุ้ย นี่ฟ้าทะลายโจรนะครับ อันนี้จากโรงพยาบาลครับผม มีสี่อย่างครับ อุ๊ย อย่างหนึ่ง โอ้ พี่เดียว มีห้าอย่างครับ แต่ผมจะกิน แก้ไอ ละลายเสมหะครับ เพราะว่ามันมีขี้ตะเลด ขี้ตะเลดหลาย บ่มีไข้ บ่มีหยังครับ มีแต่นี่แหละ ละลายเสมหะนี่แหละ กินตามลักษณะอาการครับผม อันนี้สำหรับไข้ ยาพาราครับผม แต่ว่าผมบ่กิน เพราะผมบ่มีไข้คือหมู่ นี่ฟ้าทะลายโจร ยาพาราผมซื้อมาเองหรอกครับ อันนี้ ครับผม อยู่ดีมีแฮงนะครับ ขออนุญาตพักผ่อน นอนจักงีบก่อนครับ แต่ว่าสิส่ำใดส่ำใดบุ ฮ้อนปานนี้ อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ